ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของถอดสลักข่าวนะครับช่วงแรกพูดถึงเรื่องเมืองไทยไปแล้วนะครับช่วงที่สองขออนุญาตไปอเมริกานิดหนึ่งครับเพราะว่าประธานาธิบดีบารักโอบามานั้น ได้ให้เรียกเรียกว่าปราศัยนะครับปราศัยในสภาผู้แทนนะครับคือรัฐสภาไม่ใช่สภาผู้แทนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเพณีปฏิบัตินะครับ หลายคนไปคิดบอกว่าแถลงนโยบายหรือรายงานผลการทำงานประจำปีจริงๆไม่ผิดกันนะครับของเราเนี่ยในรัฐธรรมนูญเรากำหนดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องหนึ่งพอเข้ามารับตำแหน่งแถลงนโยบายเสร็จแล้วทุกปีเนี่ยจะต้องมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อสภาต้องมีการส่งนะครับเป็นเอกสารแล้วก็ไปพูดในสภาด้วยแล้วก็มีการเขาเรียกอะไรถกเถียงกันสภาก็เปิดอภิปรายนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่มีการลงคะแนนนะครับอันนั้นเป็นหน้าที่หลักตามกฎหมายในสหรัฐอเมริกาแตกต่างกันครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการที่จะแยกแยกสภาด้วยของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขามีสิ่งที่เรียกว่า State of the Union State of the Union Union ก็คือความเป็นสหภาพสหรัฐนั่นแหละครับแล้วก็ State of the Union ก็คือสถานภาพของประเทศ คือเหมือนกับประธานาธิบดีต้องมาบอกว่าสถานภาพของประเทศฉันเนี่ยวันนี้เป็นอย่างไรการที่จะมีการปราศัยอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป็นการนั่งนั่งรวมกันหมดเลยนะครับเป็นการนั่งรวมกันทั้งสภาสูงคือวุฒิสภาสภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎร แม้กระทั่ง <coughs> Supreme Court หรือศาลฎีกาสูงสุดก็นั่งอยู่นะครับเก้าคนแต่เก้าคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆหรือถ้ากล้องแพนไปเนี่ยเขาจะไม่ตบมือนะครับจะฝ่ายฝ่ายที่สนับสนุนประธานาธิบดีเวลาประธานาธิบดีพูดถูกใจก็จะตบมือฝ่ายที่ไม่สนับสนุนก็ไม่ก็บางทีก็มีเสียงโห่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็รักษามารยาทแต่พวกศาลฎีกานี่เขานั่งฟังอยู่เขาจะไม่ตบมือแล้วก็จะมีคนอื่นๆนะครับจะมีตัวแทนประชาชนนั่งอยู่ข้างบนภรรยาประธานาธิบดีอยู่ครบหมดนะครับจริงๆแล้วก็มีเคยมีคนทำสร้างหนังนะครับบอกว่าเวลาลอบสังหารผู้นำสหรัฐนี่ชนเอาเครื่องบินชนเข้าไปตรงคอนเกรสในวันนี้เนี่ยตายหมดนะครับเพราะว่าผู้นำประเทศอยู่ที่นั่นหมดแต่เขารักษาความปลอดภัยกันดีครับเวลามีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเครื่องบินบินผ่านกรุงวอชิงตันไม่ได้แต่ผมนอกเรื่องไปนิดนึงเพื่อจะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศ เช่นนี้เกิดขึ้นทุกปีแล้วปีนี้เป็นปีพิเศษเพราะปีนี้เป็นปีเลือกตั้งเพราะฉะนั้นโอบามาเนี่ย speech ปีนี้เนี่ย หรือคำปราศัยปีนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับเป็น speech เป็นคำปราศัยตั้งต้นการหาเสียงของเขาในขณะที่พรรครีพับลิกันเนี่ยกำลังหาตัวแทนของพรรคมาแข่งกับนายโอบามานี่นายโอบามาบอกฉันเปิดฉากละ เปิดฉากเพราะฉะนั้นเวลาปีนี้เนี่ยโอบามาจะเปิดฉากด้วยการพูดถึงสงครามอิรักบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในเก้าปี ที่ผ่านมาที่ไม่มีทหารอเมริกันอยู่ในอิรัก และเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีที่ไม่มีนายโอซามาบินลาเดนมากวนใจมาทำให้รำคาญใจเพราะสหรัฐก็สังหารนายโอซามาบินลาเดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอบามาก็เปิดด้วยการบอกว่าวันนี้ลูกหลานของอเมริกากลับมาบ้านแหมเขาก็ต้องประกาศอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาสร้างสันติภาพในตะวันออกกลางได้ ออกจากอิรักได้แต่จริงๆมันมีปัญหาซับซ้อนอยู่ที่นั่นอีกเยอะแต่โอบามาก็ไม่พูดถึงนะครับเสร็จแล้วเขาก็ลิงก์เอาเอาเรื่องตรงนั้นแหละมาพูดเรื่องเศรษฐกิจว่าต่อไปนี้เนี่ยจะต้องพูดเรื่องเศรษฐกิจกันละจะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะโอบามารู้ดีเลยครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเศรษฐกิจอเมริกายังถดถอยอยู่ นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า คนประชาชนทั่วไปในอเมริกามีความรู้สึกคล้ายๆกับสิ่งที่กลุ่มคนเสื้อแดงประท้วงในเมืองไทยเหมือนกันก็คือมีความไม่ยุติธรรม มีช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนเยอะและคนที่เป็นอภิสิทธิชนในอเมริกาเนี่ยได้ประโยชน์ไปเยอะแต่คนจนเนี่ยหรือคนธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยได้จึงมีการประท้วงที่เขาประท้วงกันอยู่ตามเมืองต่างๆซึ่งตอนนี้สลายไปแล้วเนี่ยเป็นการประท้วงของคนซึ่งมีความรู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรมและคนตกงานมากโอบามาก็เทเลยนะครับเทบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีการปรับปฏิรูประบบหลายๆระบบระบบหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องถกเถียงกันเยอะเนี่ยโอบามาบอกว่าจะต้องทำให้ภาษีเป็นธรรมภาษีเป็นธรรมแต่บอกโอบามาพูดชัดเลยนะครับบอกว่า คนที่มั่งคั่งที่สุดในอเมริกา สองเปอร์เซ็นต์ ที่สูงสุดเนี่ย top สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะต้องจ่ายภาษีมากขึ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีช่องว่างหรือช่องโหว่ในระบบภาษีของอเมริกามากทำให้กลายเป็นว่าคนที่มีรายได้เยอะคนที่ร่ำรวยเนี่ยกลับหลบภาษีได้มากกว่าคนที่ยากจนแหมผมคิดแล้วผมคิดถึงเมืองไทยเลยนะครับคนที่เป็นข้าราชการนี่น่าเห็นใจนะครับเพราะถูกเก็บภาษีถูกหักภาษีทุกเดือนแต่คนที่เป็นนักธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านนี่บางทีเนี่ยหลบภาษีได้ไม่ผิดกันเท่าไหร่แต่ว่าโอบามาฟันธง สองเปอร์เซ็นต์ นี่จะต้องจ่ายมากและจะต้องจ่ายให้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขาโอ้โหนี่จ่ายไม่ถึงแล้วแสดงว่าหลบกันเยอะนะครับโอบามาฟันธงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าได้ใจคน middle อเมริกาหรือคนชั้นกลางอเมริกาเยอะที่วันนี้เนี่ยประสบปัญหาแต่โอบามาก็บอกอีกนะครับว่าจะต้องมีการปฏิรูประบบอีกหลายระบบและจะต้องทำให้คนกลับมามีงานทำได้ อันนี้เป็นอีกที่สำคัญนะครับเพราะว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเวลาหาเสียงเนี่ยในอเมริกาเขาจะหาเสียงว่าเขาจะหาเสียงเขาเขาจะทำให้มีตำแหน่งงานกลับคืนมาได้เท่าไหร่โอบามาฟันธงกลับไปครับปี สองพันแปด เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนตกงาน สี่ ล้านคนคือตกงานก่อนเขาเข้ามา สอง ล้านคนแล้วเขาเข้ามาเนี่ยอีก สอง ล้านคนแต่วันนี้เนี่ยเขาทำให้คนกลับมามีงานทำถึง สาม ล้านคนนะแต่ยังมีตกงานอีกล้านคนนะครับเขาบอกว่าเขาจะสร้างงานในสาขาใหม่ๆในที่ใหม่ๆแล้วก็สิ่งอีกสำคัญที่โอบามาพูดนะครับแล้วผมคิดว่าได้ใจ ก็คือเรื่องของการศึกษาการศึกษาของอเมริกาค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ แล้วพ่อแม่เองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องทั้งเรื่องคุณภาพการศึกษา และพ่อแม่คนอเมริกาที่ตกงานหรือที่รายได้ลดเนี่ยก็ห่วงว่าลูกหลานของตัวเองเนี่ย จะเข้าไปจะเขาเรียกว่าจะมีเงินจ่ายให้ลูกเรียนไหวไหม อันนี้เป็นสิ่งที่คนอเมริกันเป็นห่วงมากเพราะฉะนั้นโอบามาเนี่ยกำลังบอกว่าจะต้องมีแพ็กเกจใหม่ๆ จะต้องมีโครงการแผนงานใหม่ๆ ที่จะทำอย่างไรที่ให้การศึกษามีคุณภาพกลับคืนมาสู่เด็กอเมริกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะร่ำเรียนได้ นะผมว่าน่าสนใจนะครับ วิธีการอธิบายสถานะของประเทศเขา State of the Union ไม่เหมือนกับเราเวลาเราแถลงนโยบายนะครับ ก็เราก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันครับ ประเทศประชาธิปไตย สองร้อย กว่าปีเขาคิดกันอย่างไร ก็มีอะไรที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปครับ นั่นก็คือถอดสลักข่าวในช่วงที่สองนะครับ ช่วงหน้ามาดูนายกรัฐมนตรีไทยในอินเดียครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.